Good morning, everyone. Welcome to Classroom Teacher Yong. Today, I would like to teach about color. สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหยงนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องที่จะมาสอนชื่อเรื่องว่า color นะคะ ที่แปลว่าสีค่ะ ครูก็จะมาพาออกเสียงนะคะ เรื่องสีนั่นเองนะคะ ก็คือ color นะคะ ที่คุณครูได้ให้ใบงานไปนะคะ ใบงานนี้นะคะ ก็คุณครูจะพามาออกเสียงก่อนนะคะอ่ะออกเสียงตามครูนะคะ color color อีกรอบหนึ่งนะคะ color โอเค color นี้นะคะแปลว่าสีนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูกันนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
Color, color.
สี
Black, black.
สีดำ
Blue, blue.
สีน้ำเงิน
Brown, brown.
สีน้ำตาล
Green, green.
สีเขียว
Gray, gray.
สีเทา
Orange, orange.
สีส้ม
Pink, pink.
สีชมพู
Purple, purple.
สีม่วง
Red, red.
สีแดง
Silver, silver.
สีเงิน
White, white.
สีขาว
Yellow, yellow.
สีเหลือง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนทุกคน หลังจากที่เราได้ฟังแล้วก็ออกเสียงตามเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่า สีในภาษาอังกฤษเนี่ยมีคำศัพท์อะไร และแปลว่าอะไรบ้างนะคะ ก็หลังจากที่นักเรียนฟังเสร็จแล้วในคลิปนี้ก็ให้นักเรียนฝึกออกเสียงนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้ก็คุณครูจะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ See you later. Goodbye.